เจริญพร สำหรับธรรมะวันนี้คำสั่งที่เป็นไปไม่ได้ แต่ว่าชายคนนี้ทำได้ เรื่องราว ของเรื่องเนี่ย น่าสนใจมากเลยทีเดียว เป็น เรื่องที่เกิดขึ้นในสมัยพุทธกาลอีกเช่นเดียวกัน เหมือนกับเรื่องก่อนๆหน้านี้ที่เคยเล่าให้ฟัง เรื่องก็มีอยู่ว่า วันที่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ทรงประทับ อยู่ ในเชตวัน พระองค์ก็ได้ปรารภเรื่องนี้ ก็ เป็นเรื่องของบุรุษคนหนึ่ง มีความเกี่ยวข้องกับพระเจ้าปเสนทิโกศลก็ตรงที่ว่า ในวันนั้นเนี่ย พระเจ้าปเสนทิโกศลเนี่ย พระองค์ ได้เสด็จ ช้างทรงประดับอลังการอย่างยิ่งใหญ่ ช้างตัวนี้ชื่อว่าบุญดริก ก็เป็นช้างทรงของพระราชา ก่อนที่พระราชาจะเสด็จ เวียนประทักษิณรอบเมือง ในงานงานหนึ่งเนี่ย ก็จะมีเจ้าหน้าที่ก็คือ ราชบุรุษเนี่ย ไปเตรียมเคลียร์พื้นที่ก่อน ในการเสด็จก็คล้ายๆกับสมัยนี้นะ แต่สมัยนั้นเนี่ย การเคลียร์พื้นที่ก็ เนื่องจากว่า คงจะเป็นถนนหนทางที่มีผู้คนเดินกันค่อนข้างเยอะ ราชบุรุษก็อาศัยอำนาจ แล้วก็อาศัย การ ลงทัณฑ์ ก็ขับไล่ผู้คน ที่ขวางทางอยู่ด้วย อาการต่างๆ ก็หลากหลายอาการเลยทีเดียว ราชบุรุษเมื่อขับไล่ คนทั้งหลายชาวเมืองทั้งหลายที่ ขัดขวางเส้นทางเนี่ย ได้ไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย แม้กระนั้นชาวเมืองเหล่านั้นเนี่ยก็ยังอดที่จะชมบารมีของพระเจ้าปเสนทิโกศลไม่ได้ที่ทรงช้างทรง แล้วก็เสด็จไปรอบเมือง เพราะว่าการเสด็จของพระราชาเนี่ยก็เป็นการเสด็จที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็เป็นการเสด็จที่อลังการ ชาวเมืองทั้งหลายก็อยากจะชื่นชม อยากจะเห็น อยากจะดูกัน ท่านว่า นี่คือบุญของพระเจ้าปเสนทิโกศลที่ได้ทรงทำทานมาไว้อย่างดีแล้ว นะอานิสงส์ผลบุญ นั้นเนี่ยก็ส่งผลให้ พระองค์เนี่ย ก็ได้ช้างทรงแล้วก็ได้ ประดับงดงาม ไปใน เมืองนะเสด็จไปในเมืองแล้วก็มี ชาวเมืองทั้งหลายเนี่ยก็คอยชื่นชมบารมี ก็อาศัยด้วยผลแห่งทาน ก็จะเห็นได้ว่าผลของทานเนี่ย มีความสำคัญมากๆเลย นะไม่ใช่เพียงแต่ว่ากับบุคคลทั่วไปแม้กับพระราชา จะเป็นใหญ่ได้ก็อาศัยผลของทานเช่นเดียวกัน ด้วยอานิสงส์ผลของทานนั้นเนี่ยความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าปเสนทิโกศลเนี่ยจึงแผ่ไป โดยรอบให้ ชาวเมืองเนี่ยได้เห็น มีผู้หญิงคนหนึ่ง อยู่ในปราสาท 7 ชั้นเนี่ย ก็เปิดหน้าต่างออกมา ก็คงจะมาชื่นชมบารมีของพระเจ้าปเสนทิโกศลด้วยเช่นเดียวกัน เปิดหน้าต่างออกมา แลดูอยู่แล้วก็ หลบไป คงจะเห็นพระเจ้าปเสนทิโกศลหันมาพอดี เลย ก็ถอยหลังหลบไป ท่านเปรียบว่าการหลบไปของผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเหมือนดวงจันทร์วันเพ็ญ หลบเข้าไปในกลีบเมฆฉะนั้น พระเจ้าปเสนทิโกศลก็เห็นพอดี เห็นผู้หญิงคนนี้ที่ ชำเลืองมองอยู่ที่หน้าต่างแล้วก็ได้หลบพระองค์ไป ด้วยความที่พระองค์เนี่ย เห็น แล้วก็เกิด จิตใจผูกพันขึ้นมาในบัดดล เกิดจิตปฏิพัทธ์นั่นเอง เมื่อเกิดจิตปฏิพัทธ์ เกิดความรัก ในหญิงคนนั้นอย่างท่วมท้น ประหนึ่งว่าจะตกจากหลังช้างณบัดนั้นเลยทีเดียว เป็นความรู้สึกที่ พระเจ้าปเสนทิโกศล มีเกิดขึ้นบนหลังช้างในขณะที่เสด็จรอบเมือง เมื่อเสด็จรอบเมืองแล้วเนี่ย ก็รีบกลับมาก็มีคำสั่งเลย เรียกอำมาตย์คนสนิท ก็ต้องเรียกอำมาตย์คนสนิทด้วยนะ อำมาตย์คนสนิทเพราะว่านี่คือภารกิจ ที่พระราชาเนี่ย ก็นอกเหนือจากราชภารกิจทั่วไป เป็นภารกิจ ของพระเจ้าปเสนทิโกศล นะ โดยบอกกับอำมาตย์ว่าเจ้าเนี่ยเห็น ปราสาทหลังนั้นไหม ปราสาทหลังนั้นเนี่ย อำมาตย์ก็บอกว่าเห็น ข้าพเจ้าเห็น แล้วเจ้าเห็นผู้หญิงคนนั้นไหม อำมาตย์ก็บอกว่าเห็น จงไปถามมา ว่า ผู้หญิงคนนั้นเนี่ย มีสามีแล้วหรือยัง อำมาตย์ก็ไปสืบ ตรงนี้น่าคิดนิดหนึ่ง ในเรื่องของปราสาทชั้น7เนี่ย ผู้หญิงคนนี้เนี่ย เป็น ผู้หญิงระดับไหนอันนี้น่าคิดนะ อยู่บนปราสาทชั้น7แต่ในคัมภีร์เนี่ยในตำราเนี่ยก็บอกว่า เป็นภรรยาของบุรุษ ผู้ทุกข์ยาก คนหนึ่งนะ เป็นมหาทุกตะคนหนึ่งเนี่ยก็คือไม่ได้ถึงขนาด ยากจนข้นแค้นมากนะแต่ก็ไม่ใช่ร่ำรวยอะไรนะก็เป็นบุคคลธรรมดาคนหนึ่ง นะ ก็จะเห็นได้ว่า ก็แปลกดีว่าตรงที่ว่า อยู่บนปราสาทชั้น7นะ น่าคิดตรงที่ว่าเอ๊ะแล้วปราสาทชั้น7นี่คนธรรมดาก็ไปอยู่ได้ด้วย หรือสมัยนั้นจะมีคอนโด นะอันนี้ก็น่าคิดเหมือนกัน นะว่า ปราสาท ที่คนในสมัยพุทธกาลอยู่เนี่ย บุคคลธรรมดาทั่วไปก็อยู่ได้ เมื่อราชบุรุษเนี่ยอำมาตย์ของพระราชาเนี่ย ได้ไปถึงก็ไปสืบมา ไปสืบข้อมูลอาจจะไปถามจากเจ้าตัวเลยก็ได้ นะหรือว่าอาจจะไปถามคนรอบข้างก็ได้ กลับมาแล้วก็บอกพระราชาบอกว่า นางเนี่ยมีสามีแล้ว พระราชาก็คิดขึ้นมา ว่า เราเนี่ย จักได้นางมา จะหาโทษกับสามีของนางแล้วก็ลิบ ภรรยาของบุรุษคนนี้เนี่ยมาเป็นของเรา ว่าแล้วก็เลยบอกอมาตย์เนี่ย ให้ไปตาม สามีของนางมา อมาตย์ก็ไปตามหน้าที่ ไปถึงแล้วก็ไปเรียก สามีของนางเนี่ย ให้มาพบพระราชาก็บอกว่าขอท่านจงมาพบพระราชาเถิด สามีของนางรู้เลยทีเดียวว่า โอ้นี่ภัยเกิดขึ้นกับภรรยาของเราแล้วเนี่ย ภัยมาจาก ภรรยาของเรา ก็ ไม่รู้จะทำยังไง ด้วยเกรงกลัว อำนาจของพระราชา ขณะเดียวกันเนี่ย สามีรู้ได้ไงว่าภัยนี้เกิดขึ้นด้วยภรรยาของเราเนี่ย ก็ก่อนหน้านี้ไง ก่อนหน้านี้ที่ อมาตย์เนี่ยมาสอบถามเนี่ย ว่ามีสามีแล้วหรือยังเนี่ย ก็คิดว่าตรงนี้แหละเป็นเหตุที่ทำให้สามีของนางเนี่ยได้ฉุกคิดว่าพระราชาทำไมถึงมาถามส่งคนมาถาม เรื่องว่ามีสามีแล้วหรือยังต้อง เกี่ยวเนื่องด้วยภรรยาของตนนั่นเอง เมื่อมาครั้งที่สอง อมาตย์มา รู้เลยว่าใช่แน่นอน จึงเรียกตนไป ขัดเสียไม่ได้ด้วยอำนาจของพระราชา บุรุษคนนั้นก็เลยต้อง ไป หาพระราชาแล้วก็เมื่อไปถึงเนี่ย ก็กราบ บังคมทูล ถวาย ความเคารพเสร็จแล้วก็ยืนอยู่หน้าที่ส่วนข้างหนึ่ง พระราชาก็สอบถาม นะพระราชา ให้คำสั่งเลย นะบอกขอเจ้าจงมารับใช้เราเถิด บุรุษคนนั้นปฏิเสธ นะปฏิเสธบอกว่า ข้าพเจ้าขอส่งสวย นะทำงานเลี้ยงชีพทั่วไปแล้วขอส่งสวยให้กับพระองค์เถิด เนี่ยอย่างนี้จะดีกว่า ข้าพเจ้าไม่อาจมาเป็นคนรับใช้ให้กับพระองค์ได้ ก็คือว่าขอจ่ายภาษีแทน ไม่มาเป็นคนรับใช้ไม่สะดวก ปฏิเสธได้ไหมเอ่ย พระราชา บอกว่า เราไม่ต้องการสวยของเจ้า เจ้าจงมารับใช้เราเถิด ว่าแล้วก็สั่งคนเอาโล่เอาดาบเอาอาวุธมามอบให้กับบุรุษคนนั้นเลย แล้วเจ้าจงมารับใช้เรา ในวันนี้เลย โอ้ปฏิเสธไม่ได้และพระราชายืนยัน บุรุษคนนั้น ก็ รู้ว่ามรณะภัยเนี่ยใกล้เข้ามา ส่วนพระราชานั้นต้องการที่จะหาโทษ จากการทำหน้าที่ของบุรุษนั้น เพื่อที่เป็นเหตุให้ประหารชีวิต ฆ่าบุรุษนั้นแล้วก็ริบเอาภรรยาของเขามา พอ บุรุษคนนั้นเนี่ย รู้ว่าพระราชานั้นคอยหาโทษตัวเองอยู่ ก็ปฏิบัติหน้าที่ทุกอย่างด้วยความระมัดระวังจนไม่มีช่องเลย ให้พระราชาเนี่ยกล่าวโทษได้ พระราชาเห็นแล้วก็ ไม่รู้จะทำยังไง เพราะว่าบุรุษนี้นี่ไม่เปิดช่อง นะไม่ประมาทในการปฏิบัติราชกิจต่างๆเลย แต่ด้วยความ รุ่มร้อนของกิเลส ที่ปรารถนาภรรยาของบุรุษนั้นเนี่ยอย่างมากเลย พระราชาจึงออกอุบาย หาอุบาย ที่จะลงโทษบุรุษนี้ จึงเรียกบุรุษนี้มาแล้วก็บอกว่า มี แม่น้ำนะที่หนึ่ง อยู่ไกลจากนี้5 โยชน์ โยชน์หนึ่งก็ประมาณ16 กิโลเมตร อยู่ไกลจากนี้5 โยชน์ขอเจ้าจงนำเอาดินสีอรุณ ดอกโกมุตและดอกอุบล มาให้กับเรา ก่อนเรา ส่งน้ำ อาบน้ำในเย็นวันนี้ โอ้สั่งแล้วก็ให้เอามาทันทีเลย ถ้าเจ้าเอามาไม่ทัน จะต้องโทษ คาดโทษไว้ก่อนเลย บุรุษนั้นก็คิดว่าโอ้ดอกโกมุต ดอกอุบลแล้วก็ดินสีอรุณเนี่ยเป็นของที่อยู่ในพิภพนาค เราจะทำยังไง นะภัยนี้เกิดขึ้นกับเราแล้วนะ ก็ไม่รู้จะทำยังไง ได้แต่ต้องปฏิบัติตามคำสั่งของพระราชาทีเดียว อยู่ห่างจากที่พระราชาบอกเนี่ย5 โยชน์ ก็คือ 16 กิโลเมตรต่อ 1 โยชน์ ระยะเวลาไปกลับเนี่ยก็คือ 10 โยชน์ 10 โยชน์ 160 กิโลเมตร โอ้โห เป็น คำสั่งที่ทำได้ยากมาก คำสั่งที่ไม่ใช่ว่าทำได้ยากมากเป็นคำสั่งที่ ไม่น่าจะมีใครทำได้ พระราชาก็ต้องสั่งอย่างนั้นเพราะต้องการที่จะเอาโทษ หาโทษของบุรุษคนนี้ให้ได้ จึงสั่งแบบนั้นให้บุรุษคนนี้เนี่ยทำในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้160 กิโลเมตรนะ10 โยชน์160 กิโลเมตรภายใน 1 วัน ไกลแค่ไหน เขาบอกว่ามาราธอนเนี่ยระดับนานาชาติเนี่ย ก็วิ่งกันวันหนึ่งเนี่ย42 กิโลเมตร แค่นั้นเอง160 กิโลเมตรก็เท่ากับ 4 รอบต้องวิ่งมาราธอนอย่างนี้เนี่ยถึง 4 รอบเลยทีเดียว คนทั่วไปนี่ทำไม่ได้อยู่แล้วขนาดว่าคนที่ ฝึกวิ่งใหม่ๆเนี่ย ก็ยังต้องค่อยๆวิ่งทีละน้อยทีละน้อยเนี่ยจากมินิมาราธอนก่อนมาฮาล์ฟมาราธอนแล้วก็ถึงมาแบบ มาตรฐาน ก็ยังต้องอาศัยเวลาแต่ว่าบุรุษนี้ได้รับคำสั่งแบบนี้เนี่ย จะทำยังไง นี่ บุรุษนั้น ไม่มีเวลาคิดแล้วล่ะ เลยรีบกลับบ้านโดยด่วนเลยทีเดียวไปถึงบ้านก็บอกภรรยา บอกว่าอาหารของเราอยู่ที่ไหนเสร็จแล้วหรือยัง ภรรยาก็บอกว่ายัง อยู่บนเตาอยู่เลยอาหารของท่านยังอยู่บนเตา สามีบอกว่าก็คิดว่าไม่ทันการละ ไม่สามารถรอให้อาหารสุกได้ จึงให้ภรรยาเนี่ย นำอาหารที่กำลังร้อนอยู่นั้นเนี่ย เทใส่ภาชนะ เทใส่กระบอกเทใส่กระเช้า เพื่อที่เตรียมเดินทางในทันทีพร้อมกับ ภัตตาหารต่างๆก็เอาใส่ นะเตรียมเดินทาง เมื่อเรียบร้อยแล้วก็วิ่งไปโดยเร็ว ผ่านระยะทางไป1 โยชน์16 กิโลเมตร บุรุษนั้นก็แวะพักระหว่างทาง ขณะที่ เดินทางนั่นเองอาหารนั้นก็สุกในระหว่างทางที่เดิน มาถึงณจุดที่พัก จะรับประทานอาหาร พอลงมือรับประทานอาหารเนี่ย ก็แบ่งอาหารส่วนหนึ่งแล้วก็เชื้อเชิญ ให้กับคนเดินทางไกลผู้หนึ่งที่เดินทางผ่านมา บอกขอท่านจงรับอาหารส่วนนี้ไปเถิด นะ บุคคลนั้นก็รับไปก็รับอาหารนี้ไปเสร็จแล้ว เมื่ออาหารเหลือ จึงนำอาหารส่วนหนึ่ง นะที่เหลือนั้นเนี่ย มาหนึ่งกำมือแล้วก็โปรยลงไปในแม่น้ำ ให้เป็นทานแก่ สัตว์น้ำทั้งหลาย เมื่อให้เป็นทานเสร็จแล้ว จึงประกาศก้อง ในแม่น้ำนั้น บุรุษนั้นก็ประกาศว่า อานิสงส์ที่ข้าพเจ้าเนี่ยให้ทานแก่คนเดินทาง มีอานิสงส์ 1,000 ให้ทานแก่สัตว์น้ำให้ทานแก่ปลา มีอานิสงส์100ขอ เทพทั้งหลายนาค ครุฑ ทั้งหลายเนี่ย จงช่วยข้าพเจ้าเถิด จงนำดินสีอรุณดอกโกมุตและดอกอุบล มาให้ข้าพเจ้าด้วยเถิด พระราชาสั่งข้าพเจ้าเพื่อต้องการ ลงโทษข้าพเจ้า ก็ประกาศด้วยเสียงอันดัง3 ครั้ง ประกาศไปแล้ว พญานาค ได้ยิน พญานาคที่อยู่ในแม่น้ำนั่นแหละได้ยิน จึงแปลงกายมาเป็นคนแก่ แล้วก็ถาม บุรุษคนนั้นเข้ามาแล้วก็ถามบุรุษคนนั้นว่า ท่านจะให้ส่วนบุญ จริงหรือ บุรุษคนนั้นก็บอกว่าจริงข้าพเจ้าจะให้ส่วนบุญแก่ท่าน ก็ยืนยันอยู่3 ครั้ง ชายคนนั้นที่เป็นพญานาคแปลงจึงนำดอกอุบล ดินสีอรุณแล้วก็ดอกโกมุตเนี่ยมามอบให้กับ ชายคนนี้ โอ้ไม่น่าเชื่อว่าภารกิจที่ เป็นไปได้ยากเนี่ยจะสำเร็จได้ด้วยบุญ สำเร็จได้ด้วยบุญจากต้องเดินทาง160 โยชน์เนี่ย160 กิโลเมตรเนี่ย10 โยชน์เนี่ย ก็เหลือเพียงเดินทางมาแค่1 โยชน์ก็ สำเร็จภารกิจแล้ว ต้อง กลับไปอีกแค่1 โยชน์เท่านั้นเองก็คือรวมแล้วก็2 โยชน์ในการเดินทางไปกลับ บุรุษคนนี้ได้ให้ส่วนบุญแก่ พญานาคนั้นไป แล้วก็รับเอาดินสีอรุณ ดอกโกมุตแล้วก็ดอกอุบลมา ความตั้งใจนั้นภารกิจนั้นสำเร็จแล้วสำเร็จได้ด้วยบุญ ไม่ได้ด้วยอะไรเลย ข้อน่าคิดตรงนี้ก็คือว่า บุรุษคนนี้เนี่ยจะต้อง มีพื้นความรู้ ทางด้านบุญกุศลเนี่ยอยู่พอสมควรเลยทีเดียว ถึงรู้ว่า บุญที่ทำกับมนุษย์เนี่ย มีอานิสงส์ถึง 1,000 บุญที่ทำกับสัตว์เดรัจฉานมีอานิสงส์ถึง 100 นี่เขามีข้อมูลเขารู้นะ จึงสามารถที่จะ อาศัยบุญเนี้ยเมื่อถึงคราวคับขันเนี่ย อาศัยความรู้ในทางด้านบุญกุศลเนี่ย มาช่วยชีวิตไว้ได้ นั้นความรู้ในบุญกุศลต่างๆเนี่ย ในเบื้องต้นเนี่ย เรารู้อยู่แล้วว่า จะช่วยเรา ในชีวิตหลังความตาย หรือจะช่วยเราในชีวิตประจำวันทั่วๆไป ให้ชีวิตของเราดีขึ้น แม้กระทั่งในยามคับขันของชีวิตเนี่ย ความรู้ทางด้านบุญกุศลเนี่ยกฎแห่งกรรมธรรมะต่างๆเนี่ย ก็สามารถที่จะช่วยชีวิตเราไว้ได้ การได้มีโอกาสได้เรียนรู้ธรรมะต่างๆนั้นมีความสำคัญ ในบัดนี้หากใคร ยัง ไม่ได้เห็นความสำคัญหรือยังคิดว่ามันไม่น่าจะมีอะไรก็เป็นแค่ความรู้เสริมเนี่ย ก็ให้ดูตัวอย่างของชายคนนี้เป็นต้นนะ ว่าวันหนึ่งหากว่าเราจำเป็นจะต้องใช้ความรู้นี้ขึ้นมา ในยามคับขันของชีวิตเราก็จะได้ มีหลักยึดหรือมีแนวทางมีวิธีการที่จะผ่านพ้นช่วงวิกฤตของชีวิต ด้วยบุญกุศลไปได้ อย่างอื่นนี่ไม่มีแล้ว ที่ชายคนนั้นจะสามารถทำได้ เพราะเป็นภารกิจที่ เหนือกว่าคนทั่วไปที่จะทำ ชายคนนี้ ดูแล้วเนี่ย รับรองกับในตำรา รับรองกับในพระไตรปิฎกว่า เป็นบุรุษผู้ยาก เพราะว่า ชายคนนี้เนี่ย ถ้าเขามีทรัพย์จริง ก็คงจะไม่วิ่งไปคงจะมียานพาหนะ อื่นๆก็ยิ่งทำให้สงสัยว่า แล้วชายคนนี้เนี่ย ไม่ได้เป็นผู้คนที่ร่ำรวยอะไรหรือมีทรัพย์สมบัติอะไรมากมาย แต่ภรรยาอยู่ปราสาทชั้น7ก็สันนิษฐานไว้ว่าการอยู่ปราสาทเนี่ยก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่จะต้องมีสำหรับ บุคคลที่มีทรัพย์สมบัติมากมาย หรืออีกกรณีหนึ่งก็คือภรรยาของบุคคลนี้ก็อาจจะเป็น ทำงาน กับเศรษฐีท่านใดท่านหนึ่ง ในปราสาท ก็เป็นข้อสันนิษฐานอยู่สองอย่าง ในประเด็นนี้ ชายคนนี้ได้ดอกบัว ดอกอุบลดอกโกมุตแล้วก็ได้ดินสีอรุณมาแล้ว จึงรีบกลับ โดยเร็วพลัน เพื่อให้ทันก่อนพระราชาเนี่ยสรงสนาน ในตอนเย็น แต่ เรื่องราวมันไม่ใช่ จบง่ายๆแค่นี้ พระราชาพระเจ้าปเสนทิโกศลนั้นเนี่ย ก็คิดไว้แล้วทีเดียวว่า เกิดชายคนนี้ทำได้ขึ้นมาล่ะ เพราะว่า มนุษย์นี้ เป็นผู้มีปัญญามากเราก็ไม่อาจรู้ได้ หรือมีอุบายมากเราก็ ไม่อาจรู้ได้ เพื่อให้ภารกิจของเราเนี่ยสำเร็จ จึงไปหา คนปิดประตูเมืองคนเฝ้าประตูเมืองเนี่ย แล้วก็สั่งว่าให้ปิดประตูเมืองเลย ปิดก่อนเวลา แล้วเอาลูกกุญแจเนี่ย ของเมืองเนี่ย ให้มาเก็บไว้กับเราเก็บไว้กับพระองค์ ผู้ดูแลประตูเนี่ย ก็ทำตามคำสั่ง ปิดประตูเมือง แล้วก็นำลูกกุญแจเนี่ยไปให้กับพระเจ้าปเสนทิโกศลเก็บรักษาไว้ โอ้นี่ จะบอกให้ชายคนนั้นเนี่ย เก็บรักษาไว้เองก็กลัวว่าจะไม่สำเร็จนะต้องเอามาไว้กับตัวเองเลยเอามาไว้กับ พระเจ้าปเสนทิโกศลด้วยตัวของท่านเองเลยเนี่ย คือชัวร์ว่าไม่มีใครเอาไปได้แน่ๆ นะ ชายคนนั้นแม้มาทันก็เข้าเมืองไม่ได้ก็เท่ากับว่า ไม่สามารถทำภารกิจนี้สำเร็จต้องโทษ ส่วนเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้นเนี่ย เราก็คงจะต้องมาติดตามกันในครั้งต่อไป ว่าชายคนนี้เนี่ยจะ สามารถแก้วิกฤตนี้ได้อีกไหม หรือ จะเกิดอะไรขึ้น จะมีอะไรที่ทำให้พระราชาเปลี่ยนใจไหม ก็ขอให้ มาติดตามกันนะในวันพฤหัสหน้าช่วงเวลาเดิม 4:30 น.นะ เราก็จะนำเรื่องราวของ ในพระไตรปิฎกเนี่ย ในสมัยพุทธกาลเนี่ยมาเล่าให้ฟังแล้วก็ได้บรรยากาศ สมัยพุทธกาลว่ามีวิถีชีวิตความเป็นอยู่ยังไงบ้าง เราก็ได้ซึมซับเมื่อฟังธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วเนี่ย เราก็จะมีความเข้าใจ นะในบริบทต่างๆมากขึ้น เหมือนเราได้ไปอยู่ณ เวลานั้นณจุดนั้น แล้วการที่มีโอกาสได้ฟังธรรมอย่างที่ว่าก็คือ ธรรมะนั้นก็จะมีส่วนช่วย นะมีส่วนสำคัญกับชีวิตของเราเมื่อคราวที่เราจำเป็นต้องใช้ ในวันนี้ก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านที่มาร่วมกันรับฟังธรรมะ ก็ขอเจริญพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปกันทุกๆท่านทุกคนเทอญ